รักเธอหมดใจ ใจรักเธอแน่นเหนียว รักเธอคนเดียว
เสียงไม่ตกเลยอ่ะ เสียงเหมือนตั้งแต่นู่นเลยอะเหลือเชื่อจริง
เหลือเสียงอย่างเดียว
อืม
โอเคเนาะ
แล้วก็สุดท้ายนะ
เสน่ห์เย้ายวนติดตรึง ให้ครวญคิดถึงความรักเบ่งบานสดใส เอาฟังดูฟังดู ไม่เปลี่ยนแปรผันหันเห หันเหเอา โอเค เอาได้แล้วเอาน้องแก้ตัวนี้นะไม่เปลี่ยนแปรผันหันเหนะเปลี่ยนแปรผันหันเห นี่นะประโยคนี้นะไม่เปลี่ยนแปรผันหันเห นั่นว่า <coughs> ตั้งสาโอบรักทะเล รักเธอหมดใจ ใจรักเธอผู้เดียวสองใจกลมเกลียวไม่เปลี่ยนแปรผันหันเห เอาฟังดูฟังดู หมดใจ ใจรักเธอนั่นเหนียว รักเธอคนเดียวฉันนี้ซื่อตรงต่อเธอ เหมือนดังจันทรารักสุริยาเสมอ วนเร เปรียบเธอทะเล รักเธอหมดใจ ใจรักเธอนั่นเหนียว รักเธอคนเดียวฉันนี้ซื่อตรงต่อเธอ ไม่เปลี่ยนแปรผันเอาใหม่ไม่เปลี่ยนแปรผันหันเห ไม่เปลี่ยนแปรผัน รักเธอหมดใจ ใจรักเธอผู้เดียว แยกนะครับ ก็ใจ ก็เกี่ยวกันเงินก็เกี่ยวกอดกันแน่นไว้
ครั้งความรักเบ่งบานสดใส
ความรัก บานสดใส
โอ้อาวมายา
ยา ละมาให้เสื่อมดวงใจ
นำพาให้สองดวงใจ ก็เกี่ยวกอดกันแน่นไว้
ก็เกี่ยวก็เกี่ยวก็เกี่ยวไป
ดังใส
โอ้เอามายานำพา
มายา นำพาให้สองดวงใจเบ่งบานสดใส
ยานำพา บานสดใส โอ้เอา
โอ้อาวมายา นำพาให้สองดวงจันดามัน
อามายานำพา เงินดามันให้ฉันและเธอสุขใจ ก็พี่เลเสน่ห์เย้ายวนติดตรึง ให้ครวญคิดถึง ความรักเอาผิด ก็พี่เล เสน่ห์เย้ายวน ก็พี่เลเสน่ห์เย้ายวนเย้าให้ฉันและเธอสุขใจ ก็พี่เล เสน่ห์เย้ายวนติดตรึง เอาท่อนแยกนะ ว่ามายาดำไว้สองดวงใจก็
ไอตัวนะ
รักเธอหมดใจ ใจรักเธอแน่นเหนียว รักเธอคนเดียวฉันนี้ซื่อตรงต่อเธอ